2ตัวมา1ตัวล่างนะครับผมครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้8 9นะครับ2ตัวล่าง ก็ออก8 9นะครับ งวดนี้มา2หลักนะครับ แล้ว10ล่าง4สูตรชนตัวเดียว ก็ยังเดินดีอยู่นะครับอันนี้เด่นล่างนะฮะเดินหลักหน่วยก็มานะฮะเข้าหลายสูตรครับ เด่นตัวเดียวบนล่าง งวดที่ผ่านมาได้9ทั้ง2สูตรนะฮะ สูตรนี้เนี่ยเดิน นี่นะฮะคือสูตรนี้ ตัวเดียวบนล่างนะฮะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้9 2สูตรได้9ตัวเดียวนะฮะ เรามาดูสูตรนี้กันครับผม2ตัวมา1ตัวล่างครับ สูตรเราใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งนะฮะแสนบวกพัน2ครั้งบวกหน่วยบน2ครั้งบวก9คงที่ฮะ หลักแสนนะฮะก็คือ เลข6นะฮะ รางวัลที่1ออก6 2 5 5 4 4นะฮะ6 11 16 20 24 33คำนวณได้3 4ครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับผม ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะ9งวดรวดนะครับ